กดโกโก้
ไรแล้วเนอะ
เอาครับลุยครับออฟฟิศ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
วันนี้ข้าเจ้าก็จะอวยพรพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ข้าพเจ้าก็ข้าเจ้าก็หันนะว่าจงนี่เนี่ยคนเฮาเนี่ยตุกขนาดอะโควงโควิดนี่อย่างจะได้หมู่ ข้าเจ้าก็จะขออวยพรถึงพี่น้องทุกคนขอให้กระผม
ขอให้
มีแต่ความสุขความเจริญ
ความสุขความเจริญ
ขอให้ผมโชคดีอยู่ดีกินดีนะครับพี่น้องสวัสดีครับ
อวยอวยขม
สวัสดีเจ้า
มันน้วย
น้วยอย่างไงเหมาะ
มันน้วย
มาเลย
ออกจริงนะถ้าเกิดกูเล่นมุกยังโอไอ้เหี้ยแชมว่าว
เฮ้ยแชมว่าวหลับเหรอ
หลับว่ะ
ชิบหายแล้วเชี่ยแชมว่าว อ๋อทันทันทัน
เออ
ตกใจเลย
มึงหลับเหรอ
กินน้ำมา
อ๋อสัตว์ เอาซะกูหลอนเลย
เอาอวยไปอมเราก็ต้องพูดว่าเอาขลำคืออมเอาขลำคืออมเนอะ
เออ ไอ้เหี้ย คอนเทนต์ดีๆทั้งนั้น
เมืองกูเมียงขนาดนั้น
ครับผมเล่นที่ไหนดีครับ เออไอ ฮิวเราก็กดอะไรกันกดอะไรกัน
ก็เลยกะ
พอร์ตเล่นอะไร
เล่นอะไรก็เล่นนะ
ตัวที่เสี่ยงเอาเฮ้ย
ตะโกนหาสรรหา
เล่นท่านได้หมดอ่ะสนใจอ่ะเอาเลย
ไปมึงอ่ะ
เทเลเบตไปยืน
priority สูงกว่ามึงมึงมาซับให้กูนะ
ไอ้เหี้ย
ไปมึงอะไปข้างบนไปมึงอะ
ไปไปอุ้มไปห้ามไปเจ้าจะได้ห้ามไป
ไปหน่วย
ห้ามไป หาเลือกก่อนห้ามไปเจ้าจะได้เอา
หน่วย
ยับยับ
แล้วคิงว่าตากับตีนเนี่ยอันไหนมันสำคัญกว่ากัน
หาว่าตามันมีแล้วไว้ตะมิ้วมันมีไว้ตีนมิ้ว
ผีอาจารย์เนี่ยเรียกว่าอะไรวะ
พูดอะไรกัน
จะได้ตีน
ฟังยากเหลือเกิน
คิงรอแล้ว คิงจะเตลไปทางไหนคิงผมมีตีนนะ
โอ้หานั่งรถได้เป็นอย่างหารวย หาเป็นปอเลี้ยง
เออ แล้วคิดว่ามีตาเนี่ยคิดจะหันหนทางก็ หานี่เฮ้ย
นี่ไผ่บะ ไผ่บะ
ไปเป็นคนใต้เป็นคนบ้านใต้ปู
พอสหน่อยพอสหน่อยจำว่า
โอ้ไปทางปูนเตียวไปทางใต้ปูน ไอ้คนเหนือเนี่ย
ใต้เชียงใหม่กะไอ้ใต้เชียงใหม่กะ
โอ้ไปที่เชียงใหม่โอ้สนุกสนานม่วนปะเลิกปะเตอจ๊กตึงจ๊กตึง
เห็นโดเห็นโดเอาเรื่องอ่ะ
คนคนนี้นี่ต่างจังหวัดจริงๆโอ้สนุก
ไม่มีความไม่ไม่มีความเป็นเมืองหลวงเลย
โอ้ย
คนดูสามสิบคนสุดยอด อย่าง
เออ
จำว่ามาแล้ว
เอ้ยมาไปไหนไปไป
เป็นสร้างคอนเทนต์มา
ไอสัตว์ดูเดิลภาษาดูเดิล
ดูเด้อ
กันคิงอ่านเอาก่อน
ออกอ่ะห้ามอ่านออกยึกยื้อยึกยื้ออย่างเงี้ยอ่านออกก็ยังอ่ะ
ไม่จะอ่านพอด้วยสั
จ้างเหรอ
สักคำสักคำบอก
คุยรู้เรื่องนะ
นี่ นี่ไอ้บาวอกเนี่ยมันอู้กับจ้างเนี่ยเนาะ
มันอู้นักมันอู้มันอู้คืออย่างขนาดนั้นใบมันเห็นปะ
ไอ้
ปิดไม้มันเห็นปะ
อู้มันอู้กับจ้างอ่ะ
เออปิดไม้มันเห็นปะเนี่ยบายปิดไม้มันเห็น
กำโป่ง
เนี่ยอ่ะปิดไม้ขึ้นแล้วอ่ะได้ปิดไม้เจ้มเบ้านะปิดไม้กันเล็กเนี่ยฮะ
ไอชิบหาย
คิงก็ไปเก้งมัน
พี่การหายไปไหนล่ะ หายแซบพี่การ
จะได้
ถ้าถ้าไม่อย่างบะอู้
โอ้อย่างนักหนา
อู้ยย้ำล้ำเหลือนะกะ
ส้มหยุดอะไรหยุด
ส้มหยุดส้มหยุดรู้จักก่อส้มหยุด
ดูแล้วตบปากฆ่าไม่เห็นปะ
ตายอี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 หันกอหันกอเอาขึ้นมันตายไลออนเนี่ย
ดูโอ้สวยนั่นละนั่นละเอ้าสวยงาม
ไหนเอาจะไหนฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
มาเย็ดกูเฉย
ช่วยน้องตัวช่วยน้องตัว
กูรอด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 เอ้ากูตายเนี่ยไอ้เหี้ยกูมาทำไมวะกูจะมาทำไมพี่น้องกูถอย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 กูรอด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 รอรอรอ
โอ้ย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 บะมี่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 
แป๊บนึง
ไปเพ้อบอกกินบ่นอน
เรื่องโคตรเลย
ฮ้องฮ้องเพลงข้าวมันไก่แบบว่า ภาษาเหนือให้ฟังด้วยก่อน
โดนกันโดนกันกันหมุน
โอ้ยทับเป้งมาเฮ้ย
ตายไหมตาย
มันตายแล้วแหละมันตายกันเลยไม่โต
ตายโดนสาบโดนสาบ
เอาให้มันตาย เออ
งามงาม
นั่นแหละนั่นแหละมีโอวิเราจะดีขึ้น
โอ้ บ่เฮ้ย ขอมานาหน่อย
เดี๋ยวมึงมึงอีสัก
ขอมานาให้น้องกำเจ้า
คู่สักคู่ พยายามจะเหนื่อย
คือเหมือนเหมือน เหมือนไอ้ท็อปปิ้งอะพยายามจะเหนื่อยเว้ยแล้วแม่ง
เดี๋ยวกูเหนือสุโขทัยบ้างมึงพูดกับกูไหม
ขึ้นรถมาแล้วแม่งไปตกแถวนครสวรรค์สุโขทัย
เดี๋ยวกูเหนือสุโขทัยบ้างนะ ไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเหมือนตั้งรถเชียงใหม่แล้วแม่ง รถลงมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูเหนือสุโขทัยนะจริง
เออเองบ้านเดียวกันนะ
ติดอยู่ติดอยู่ตั้งลุ่มนะมามาบัดถึงเชียงใหม่นะคะ
รู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนสุโขทัยพัดหน้า มึงจะหยิบซอสพริกมาทันที
เออใช่เออจริงจริงเรื่องจริง
ของจริงสัตว์อันเนี้ย
ร้านหน้า พริกสุโขทัยมันต้องใส่ซอสพริก
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้
แล้วมันต้องเป็นกระป๋องเหล็กอ่ะต้องเป็นกระป๋องเหล็กเว้ย
ทำไม
ตาตามมานี่ครับเอาของเถอะ
ของอย่างมีไหน
ทางเคนลิง
ขอ ขอบคุณจัดนัก
ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งอร่อยมาก
ใช่น้ำตาล
ของดี
น้องไข่เอาน่ะได้ก่อ ไข่เอาไข่เอา
เอาดิเย็ดมัน
โอ้ยบะเฮ้ย
สิ้น
บะเฮ้ย
แบบโคตรเหี้ยเลย
เหี้ยจริง
เดี๋ยวให้บีบ
แต่เซนเซอร์มีนี่เดียวมันมีบอลตีไว้เหี้ย
จะไปไป จะไปไป
มาดิมาดิ
รู้จักว่าจะไปไปนี่
ไปไหมล่ะ เออเฮีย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 
ทีนี้ทีนี้มันหายไป
สเปกเตอร์สเปกเตอร์สเปกเตอร์
ทีนี้ทีนี้ทีนี้มันหายไปแล้วกันนะ
แล้ว
บอกเลยมันหายไปแล้ว
กูถามว่าเนี่ย
อ๋อ ตายกันนะ
ไอ้เหี้ยมันมองไม่เห็นมันวะ
มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นไอ้เหี้ย
ฮุกเหรอจะไปไปอ่ะท็อปปิก จะไปไป
จะไปไปคือ
ต้องส่งเข้าประกวดจะไปไป
งงจะไปไป
ไอ้กันรู้ป่าว
ไม่เฮียหมดนะ
บ้านไหนเนี่ยบ้านไหน
เฮียนไปย่า
เป็นคนบ้านไหน
ไปเฮียนไปย่า
จังหวัดอะไร
ไปลิงจะเป็นก่อ
เออ
บาดหน้าหีเนี่ย ขอสาบทิ้ง
โคตรดีอ่ะ
หัวอย่างมาล่ำไปเหลือ
เปิ้ลบอกว่าบะอู้ดีกว่า
โอ้ดีกว่า
มาไงเนี่ย
มอร์นิ่งเนอร์มอร์นิ่ง
ร้อยเฮ้ยเอ้ยเอาช่วยทีละเพื่อน
โอ้ยบะเฮ้ย
โอ้โห
ไข้หัว
โดนข้างบนหลายรอบแล้วโดนข้างบนหลายรอบแล้ว
เออ
โอ้ยหาไข้หัวบะเฮ้ย โอ้ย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 
ป่วยเอ้ยเฮีย
ไม่รู้หรอก
ไม่ดีไม่ดีเทนไฟแม่งเดินดีชิบหายเลย
เนี่ยมันค่าสเปกเตอร์ คือยังไงยากมากเลย
เคดีเล็กโอ้โหเฮียอย่างโหดเลยนะ
คือเราฟาร์มสองตัวแต่จ๋าจ๋าเลย
อืม เฮียวางไม่ได้เลยสัตว์
เฮ้ย
ปล่อยมันจบแล้วเล่นตามใหม่นะ ทำไมมันดูสิ้นหวังจังวะ
ปล่อยเอ็นแล้วดับใหม่เถอะว่าดับเดท
เอาพี่เลือกทีบีมา
แล้วใครพูดใส่หูกูว่าเอาทีวีมาเอา
ผมก็พูดไปงั้นแหละผมบอกผมบอกผมบอกไอ้นี่ลิทเทิลแบ็กที่บอกว่าเบื่อแล้วผมก็เลยพูดเล่นไปทีวีตอนแรกนึกว่าพี่เป็นแคดดี้ไงจะยืนด้วยกัน
ไอ้ควย
เอาตัวอภิมหาโคตรละเล
ก็กดมาผมก็ไม่ได้อะไร
ควย
คือถ้าเกิดเอามาเอามาแล้วเลทได้ก็ดีเพราะว่าเพราะว่าที่มัน
ผลงานดีมาสองสามวันมึงมาตายห่ากับตัวแค่นี้เนี่ยนะ
เอามา
เอาเฮียว่าว ตัวจริงนี่หว่า
รอด้วย รอไฟน้ำ
โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้ยบักหาขัวมึงเอ้ย
เอวิฟ โอ้ตาตันออนเอากูแล้ว ไม่ประโยชน์เลยตา เหี้ยไม่เป็นตัว โคตรบางเลยเล่น เอาเล่นใหม่จริง
เหลวเปลวมาก
เล่นใหม่จริงๆออกเกมไหม ออกเกมเล่นใหม่
ไอ้เหี้ย
ดับตัวไม่ดับตัวไม่ไม่ดี
ก็ใครหลุดหูกูมาบอกว่าทีวีกูก็เรา
อภิมหาอัจฉริยะ
กับผมไงผมพูดไปเลย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมันหลุดหูมึงก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้ไอ้เวร
กูเป็นคนเชื่อคนง่าย
ผมเลย
เราที่มัน
ไอ้ควย
เชื่อคนง่ายไงไอ้สัส
มีหน้าละผู้หญิงหลอก
แล้วถ้าเกิดที่เอามาแล้วแบบพี่เลทได้คือสบายเลยเพราะว่าเพราะว่ามีมีจะได้ช่วยกันฟุตฟุตเซเตอร์
มัน มันไม่ยอมไงมันก็ไม่ให้เราให้เราฟาร์มไง เออไม่เป็นไรหรอกทำไมช่างแม่ง ให้มันจบไปเนี่ย
เนี่ยผมก็เป็นสมองลิง
A few moments later.
เอาเล่นตาหน้าตาเรื่องเล่นอะไรดี
ไม่โคตรไม่โคตร
ดูคอนเนอร์
ทีบีทีบี
มาหา combo support เล่นกันดีกว่า
ห้ายะอย่างอยู่บะ
อืม เล่นอะไรดีล่ะ
support ที่มี stun
ที่มีสตาร์ทเรามีโป้
ควย
แห่ห้าอัน
เออมันก็มีไม่กี่ตัวไลออนออฟเมดดากิโล
เขาเล่นไมเดน
อ่าเล่นไมเดน
ท็อปปิ้งเล่นอย่าง
ตัวโดนเม็ดเลย
ไมเดน
โค
เล่น combo ไมเดน
ไลออนอ่ะน้องน้องไลออนทั้งเฮกทั้งฉีด
โอ้ยเฮีย
หรือแค่ให้ฮาเล่นเบน ถ้าเล่นเบนก็เอาตัวสตันมา
เบนมิลาน่าธนูว่าว
แตกอ่ะ
ว่าวนี่เฮีย
อู้แตกอ่ะ
เออนะไปอ่านวอมโบคอมโบมาบอกเบนมิลาน่า
เอาเบนกับอะไรอ่ะ
คอมโบคลาสสิกเลย
เออ
เบนเอาเบนเบนเบนต้องมีละมีเบี่ยงเบนอยู่ในนี่แหละมันหัว
ไขไขเบี่ยงเบน
โคตรเฮีย
โค้ชเฮากันโค้ชเฮาก็เบียนเบน
คนเอาก็เบี่ยงเบน
อีกระเถย
กูแบนไซเลนเซอร์ก่อนเลยอยู่ไหนวะไซไซ
ไอบริดจ์
ไซเลนเซอร์ไอสัตว์
จริงๆเอาให้กูเล่นก็ได้นะ
เอาไอสัตว์ไม่บอกเลย
แบนแบนแบบ
วอยวอยวิสด็อกเตอร์คอมโบ
เออปักหน้าที่กูเกลียดมาแล้วเฮียไอ้เฮียคลาไอ้สัตว์
ตอนแรกต้องเจอเอเอสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่มีสตันด้วย
เออนั่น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 ไอ้เหี้ยสุดๆกูไปแล้วไอ้สัตว์เลย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นล่างคี
พี่จ๋าง่วงเหรอพี่จ๋าง่วงเหรอ
เออเขาไม่ต้องเล่นล่างคีปท็อปไอแอคซีฟอย่างเดียว
เฮ้ยอินโวเกอร์มือทองผมอินโวเกอร์มือทองอ่ะ
โอ้ตะกี้มึงอินโวเกอร์อิมมอร์ทัลเด็กเรายังยับขนาดนั้นเลย
คือไม่ได้คือแบบอารมณ์แบบไม่ได้มีจังหวะแบบยืนได้ skill เลยนี่
ก็นั่นแหละ
ตรงกลางตรงกลางมีวาดยังเนี่ย
ไม่มีเนี่ยแทงโก้ด้วยอันนึง
อ่า
ปะฮื้อ
อ่าให้แทงเข้าไปแล้วเอาวาดไปดิ
แล้วบุกโกะบุกโกะอยู่ตรงนี้บุกโกะบุกโกะบุกโกะ
เออโอ้ย
คือไปทั้งตั้งลุ่มอ่ะ
เหี้ย
เดียวพอรับมันก็คือปานิคเขาเป็นตั้นสบายสบาย
ครับแชมเบ้ามันไม่ยอมมาบ้านผมเว้ย
หลับแล้วคือปานิกไปตุ๊บหัวมัน
ใครก็ไม่ยอมไปบ้านมึงทั้งนั้นเลยเล็ก
ไม่จบไม่จบ
ทำไมอ่ะ
รถมันแก้วหาวมาเถอะ
เล็กทิ้งไปฮับมันก็
ว่ามันใหญ่ของเข้าคอนโด
สกัมบอสกัมบอ
กับพ่อ
เปิ้ลคนรวยเปิ้ลอยู่คอนโด
เออวันศุกร์
สกัมบอรู้รู้
โอ้
เฮ้ยท็อปท็อปมาได้คิวได้คิวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ได้คิวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เข้าข้างบนข้างบนตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตัวตัวตัวสองตัวเราไล่ได้ง่าย
เอเอ่อไอออนดิส
คอนโดบัตรเชมว่าวมันสูงขนาดนะมันโจ้งจานลงมาแล้ว
ๆเนาะ
เออมันโจ้งจานลงมาเตียวปิ๊กบ้านกลับไปตามกันปิ๊กมาแฮมแล้วมันจะดัง เป่ง ตกพื้นน่ะ สูงขนาดปะ
ใครปล่อยมันเข้ามาวะ
เหี้ย
เมาเนี่ยไอ้สัตว์
ใครปล่อยมันเข้ามาวะไอ้เหี้ยตอนแรกยังพูดรู้เรื่องอยู่เลยไอ้สัตว์ใครปล่อยมันเข้ามาวะ
เธอว่าเป็นอะไรวะ
เออแจมว่าคอนโดมันสูงนะ
เออ
ห้องมัน
เหี้ยเลย
ห้องมันอยู่สูง มันโจ้งจานมาแล้วเตียวปิ๊กบ้านไปสามวันปิ๊กมาแหมรถจาน ตกใส่พื้นอ่ะ เออ
เออเจอ
สูงขนาดนั้น ก็มันว่า
เจอแล้วนะ
เออ
เลยกลางวันไม่มีใครคุยด้วยเฮีย
เออมัน มันแยกการแยกงานหมดนะ
เออ มึงคุยอะไรนะครับ
อ่ามาได้แยกการแยกงานทางบ้าน
โอ้
เอา
เออ
ไม่พูดถึงโค้ดเลย
ยังไม่รู้
อย่าเสียงอือ
นี่เล็กเนี่ย
อย่ามายุ่งกับคลิปไอ้
กราบกราบกราบ
ชัดเลยชัดชัด
โอ้ยบ่เฮ้ย
โอ้ หาเจอ
ไปไหน มันข้าวอยู่นี่
ข้าวมา
ข้าว
กินเรา
มันปวดอุ้ยเจ็บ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 
โอ้ยเจ็บ
มีหน้ามันทีเลือดกัดต่อหน้าอีกห้าวจังไอ้สัตว์
โอ้ยเจ็บ
ตายตายตายเฮ้ย ตายเฮ้ย ตายเฮ้ย ได้ร้อยไอ้ควายบูล็อกขา
อ้าวอ้าวอ้าว
นี่เลย
เอลเอ็มบอก
เหี้ยนี่หานี่หาอันนี้หาจริง
บ่เฮ้ย
ทีนี้ก็เข้าไปฟาร์ม
มาก
รอมันติดรอมันติด
กูสู้
ทันตีของเราดีกว่ามันเดินมันเดินมันเดิน
ลับ
เอ้ย
โอ้ยหมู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 
ล็อกลาก
เอาแม่ง
ตายนะตายนะฆ่าได้นะ
เฮ้ย
ถ้าจับได้ตาย
คิงจะเอาจะได้เอาจะได้เอาจะได้
โอ้สวย
โอ้ยมีตันก่อมีตันก่อบะมีบะมีอย่างสักอย่าง
โอ้ ล้ม
อีลูกเกอร์หายอีลูกเกอร์หาย
มาแล้วผมมาแล้วผมมาแล้วหนึ่งป้อมไว้หนึ่งป้อมไว้ บ่าเฮ้ยบ่าเฮ้ยระวังเอ้ย
โอ้ย
ยังอีบีก็น่ากลัว
กูไม่มีสมาธิเล่นเกมเลยเหี้ย ต้องมานึกคำเมือง
ใคร ใครไปเทรดกลางก็ได้ถ้าถ้าถ้าเอาอีลูกเกอร์ไหว
เออเดี๋ยวไป
ถ้ารักเพื่อนนำกูได้ไงเนี่ย
ไม่ไปไหนเลย
โอ้ยน้องเจ็บหลัง
ไอ้นี่ไทไทเตอร์ หมูล็อกหมูล็อกล็อกกูล็อกกู ห้าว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 
รับ
ดาวนะว่าคุณดาวว่าคุณดาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไม่ได้
โอ้ยเจ็บ
ระวังถอย
ช่วยน้องตัวช่วยน้องตัวมีไหนกัน
รออยู่นี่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 ไปไปไป มึงบินเหี้ยอะไร
โอ้ย
มึงเจ็บนะไอ้สัตว์
หลับได้ก่อนน้องหะหลับมัน
หลับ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 
หลับ
มันนั่นแหละสวยรอรอรอ
ลูกเกอร์นะพวก
ตายเรียบร้อยสวย เจ็บใจไหมล่ะโดน เอาสวยดิอย่างเงี้ย เอา
นี่สีออฟเลน
สวยมันต้องอย่างนั้นพี่น้องบอกเฮ้ย
มึงเลิกพูดคำว่าแบบเฮ้ยได้ไหม
กูชอบแต่กูจ่าพูดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
จับเดียว
ไม่โดนกูไม่โดน
เอาโดนเด้อนะ
โดนเด้อ โดนเด้อ
ไม่โดนจ้าไม่โดนจ้า
ตีตีเออ โอ้ย
ความชุ่มชื้น
ปักว่า
โคตรเหี้ยเลยคือไม่ทัน
คนชอบใจความลำรวย
ถอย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 
กูว่าไอ้แชมเบ้าตีมีคนแล้ว
วันนี้มันมีแต่คนหลุด
คนบนต้องโนเมกไหม
ไม่หยุดร้องนะกูจะใบมึง
อะไรอะไรเนี่ย
ไม่หยุดร้องกูจะใบมึง
วอกจะว่าวมันวอก
วอก
โอ้โห
อะไรนะ
วอก
ในโบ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 
วอกหัววอก
โบโบ
อืม
โบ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 อึ้มไปเลย อึ้มไปเลย
ไอ้เอ้ยหลายคนเมือง
เป็นคนไทยที่เขามาเออเป็นคนไทยทักษิณนวัต
ไอ้นี่ก็พูดไปเรื่อย
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เป็นนี่แหละคือเป็น
ข่าวมาได้ อ่าน บี บี ซี News มาได้
โอ้ไปเรื่อย
คนไทยที่เขาบอกเออเป็นคนไทย คนไทยได้จากได้ทักษิณเป็นคนเมือง โอ้ บัวลืมติอ่ะ มันใช่มันใช่คนไทยมันเป็นคนเมืองมันจะเป็นคนไทยได้อย่างไรนะ
สามสิบปีก่อนเปิ้ลกูขายกาแฟอยู่นั่นน่ะอยู่ไหลดอยน่ะ
แอบแอบ
ขายส้มกันขายส้ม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  ขายอยู่กัดหลวงเนี่ย
ขับรถหมดแรงอ่ะ
ไม่มีสมาธิเล่นเกมเลยแม่
ตัวโจ๊กอะไอสัตว์กูบอกให้ ตัวนี้คือตัวโจ๊กอ่ะ
ไปเอามันมาไม่ได้
เหมือนมึงลิเกตัวโจ๊กออกมาจะขำหมดแรงเอ้ยเฮ้ย
นอน
ยิ่งแล้วนายกเป็นคนเมือง น้องมันก็เป็นคนเมือง ผัวมันก็เป็นคนไทย
อย่าอัดเสียงเก็บไว้จังเลย ไม่ประสบความสำเร็จ
คือเอลอีดิสอาร์มอ่ะไอ้เหี้ยสลาฟมันเข้ามา
ไม่เป็นไร
เมาเหล้าขาวนอน
เออ
สลาฟพุ่งเข้ามาเจส
นอนซะ